ได้แน่เงินหมื่นแต่ไม่ใช่เดือนพฤษภาคมจุลพันธ์ยันเดินหน้าดิจิทัล วอลเล็ต ได้แน่เงินหมื่นแต่ไม่ใช่เดือนพฤษภาคมจุลพันธ์ยันเดินหน้าดิจิทัลวอลเล็ตเตรียมร่างพรบกู้เงินไว้แล้วเม็ดเงินเท่าเดิม วันที่ หก กุมภาพันธ์ หกสิบเจ็ด ที่ทำเนียบรัฐบาลนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รมช.คลังเปิดเผยความคืบหน้าโครงการดิจิทัลวอลเล็ตว่าเมื่อวาน ห้า กุมภาพันธ์ หกสิบเจ็ด ได้หารือกับนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการคลังในหลายประเด็น เรื่องแรกคือตั้งแต่ระยะเวลาหนึ่งเดือนที่ผ่านมาตัวเลขทางเศรษฐกิจหนักหน่วงขึ้นเรื่อยๆภาวะในขณะนี้ประชาชนขาดความมั่นใจในการใช้จ่ายภาคการลงทุนโดยเฉพาะเอกชนไม่กล้าลงทุนสวนการลงทุนกับต่างชาติซึ่งรัฐบาลประสบความสำเร็จแต่กว่าจะมีผลในเรื่องของเม็ดเงินต้องใช้เวลาขณะที่ภาคการบริโภคชะลอตัวลงอย่างเห็นได้ชัดเห็นได้จากอัตราเงินเฟ้อที่ติดลบสี่เดือนต่อเนื่องสาเหตุหนึ่งมาจากการลดปัจจัยพลังงานของรัฐบาลแต่ก็ต้องทำเพื่อให้ประชาชนสามารถประคับประคองในภาวะเศรษฐกิจที่วิกฤตขนาดนี้ได้ ขณะเดียวกันอัตราดอกเบี้ยนโยบายคงที่ที่ สองจุดห้า ขณะนี้ดูดซาบสภาพคล่องจากระบบพอสมควรซึ่งสถานการณ์ของประเทศไทยในขณะนี้เปรียบเหมือนปลาในบ่อประชาชนคือปลาเพราะน้ำในบ่อไอ้ประชาชนก็ดิ้นอยู่ไม่ได้เพราะไม่มีน้ำเพียงพอสิ่งสำคัญคือการเติมน้ำลงในบ่อให้เพียงพอกลับจำนวนปลาและขนาดของบ่อซึ่งต้องการเม็ดเงินใหม่นั่นคือการเติมเงินผ่านดิจิทัลวอลเล็ต รัฐบาลมองว่ากลไกที่จะสร้างเม็ดเงินใหม่คือการออกพรบกู้เงินแต่เมื่อมีข้อท้วงติงมาในช่วงเดือนที่ผ่านมามีการหารือกันว่าจะต้ององรอความเห็นของปปช.ซึ่งเป็นเอกสารที่หลุดออกมาจะจงใจหรือไม่เราไม่ทราบแต่ต้องรับฟังและรอมาจนถึงขณะนี้ก็ยังไม่มีความชัดเจนและทราบข่าวจากสื่อว่าจะมีการประชุมในสัปดาห์นี้ อย่างไรก็ตามสิ่งที่ปปช.จะส่งมาคือข้อเสนอแนะและความห่วงใยไม่สามารถจะมากำหนดทิศทางนโยบายของเราได้หากรัฐบาลจะทำก็ทำคู่ขนานไปเลย นายจุลพันธ์กล่าวอีกว่าจะมีการประชุมคณะกรรมการนโยบายดิจิทัลวอลเล็ตในสัปดาห์หน้าเพื่อพิจารณาข้อห่วงใยการเกิดทุจริตคอร์รัปชันแม้จะยังไม่มีเหตุการณ์เกิดขึ้นว่าเกิดการทุจริตเพราะยังไม่ได้เริ่มดำเนินนโยบายก็ตามเมื่อมีข้อห่วงใยจะมีการตั้งอนุกรรมการติดตามล่วงหน้าและให้วางแผนกำหนดกฎเกณฑ์รูปแบบการทำงานเพื่อให้มั่นใจว่าดิจิทัลวอลเล็ตจะไม่เกิดการทุจริตคอร์รัปชันหรือใช้เงินผิดประเภทพร้อมหารือสถานการณ์เศรษฐกิจของประเทศกำหนดรูปแบบการกระตุ้นและผลลัพธ์ที่อาจไม่มีผลชัดเจน แต่ต้องเป็นไปตามความต้องการของประชาชนและภาคเอกชน โดยจะมีการตั้งคณะอนุกรรมการขึ้นมารับฟังความเห็นและเก็บข้อมูล ในระหว่างการทำงานได้รับเสียงสะท้อนจากธนาคารและสถาบันการเงินจำนวนมากที่มองเห็นประโยชน์และอยากเข้ามามีส่วนร่วมให้มีแอปพลิเคชันกลางของภาครัฐ เพื่อเชื่อมต่อกับสถาบันการเงินได้จึงจะมีการหารือให้คณะกรรมการไปหารือเพิ่มเติมกับธนาคารพาณิชย์เพื่อสร้างความเชื่อมต่อระหว่างธนาคารพาณิชย์กับระบบดิจิทัลวอลเล็ตเพื่อให้กลไกสามารถใช้งานได้ครอบคลุมกว้างขวางและเชื่อมโยงระบบการชำระจ่ายเงินของประเทศให้สมบูรณ์มากขึ้น ส่วนความเห็นของหน่วยงานอื่นๆเช่นคณะกรรมการกฤษฎีกาและกรรมการปปช.นั้นนายจุลพันธ์กล่าวย้ำว่าจะทำงานคู่ขนานกันถ้ามีผลความเห็นออกมาคณะกรรมการดิจิทัลวอลเล็ตก็จะประชุมหารือเพื่อชี้แจงร่วมกันอีกครั้ง นายจุลพันธ์ยอมรับว่าไทม์ไลน์การแจกดิจิทัลวอลเล็ตนั้นได้ขยับออกไปแล้วจากเดือนพฤษภาคมแต่ไทม์ไลน์ใหม่จากสถานการณ์เศรษฐกิจของประเทศก็ยืนยันว่าเป็นเรื่องเร่งด่วนที่รัฐบาลจะเร่งดำเนินการให้เร็วที่สุดจะหยุดรอไม่ได้แม้มีอุปสรรคโดยจะเดินหน้าให้เร็วที่สุด เมื่อถามว่าจะต้องออกเป็นพระราชกำหนดกู้เงินหรือไม่นายจุลพันธ์ระบุว่าพระราชกำหนดเป็นเครื่องมือในมือของรัฐบาลอยู่ตลอดเวลาและที่สำคัญคือมีกลไกเดินหน้ามากกว่าหนึ่งตัวเลือกอยู่ตลอดเวลาขณะนี้ยังไม่ได้คิดและยังไม่ได้หารือว่าจะใช้พระราชกำหนดกู้เงินหรือไม่แต่หากสถานการณ์เศรษฐกิจไปถึงจุดที่จำเป็นก็อาจจะต้องมาหารือพร้อมย้ำว่าพระราชกำหนดเป็นตัวเลือกที่ยังไม่ได้เลือกใช้และยังไม่คิดจะเลือกใช้แต่ก็ยอมรับว่าเป็นหนึ่งในตัวเลือก นายจุลพันธ์ยืนยันว่าขณะนี้ยังไม่ได้มีการพูดคุยถึงการลดจำนวนเงินในโครงการดังกล่าวพร้อมยืนยันว่าหากปปช.ยังไม่ส่งความเห็นมาก็จะไม่กระทบต่อไทม์ไลน์โครงการดิจิทัลวอลเล็ตโดยจะเดินหน้าและพูดคุยกันในสัปดาห์หน้าส่วนความเห็นจะส่งมาเมื่อไหร่ตนก็พร้อมจะรับฟังรวมไปถึงพัฒนาแอปพลิเคชันและเตรียมกลไกต่างๆที่มีความจำเป็นให้พร้อมแต่ตนไม่ขอให้คำตอบว่าจะทันในไตรมาสสามหรือไม่และขณะนี้ยังไม่มีการเสนอเรื่องดังกล่าวเข้าสู่ที่ประชุมสภาแต่อย่างใด นายจุลพันธ์ระบุว่าขณะนี้มีการยกร่างพรบกู้เงินเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งข้อเสนอขณะนี้ยังเป็นการใช้แอปพลิเคชันเป๋าตังอยู่เนื่องจากเป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายต่างๆแต่สิ่งที่จะไปพูดคุยคือกลไกการเชื่อมต่อระหว่างธนาคาร อย่างไรก็ตามคณะอนุกรรมการจะมีการตั้งภายในสัปดาห์หน้าซึ่งก็ต้องติดตามบอร์ดโดยบอร์ดชุดใหญ่ไม่มีกรอบระยะเวลาการทำงานซึ่งจะต้องอยู่ยาวจนกว่าจะเสร็จภารกิจจะส่วนคณะอนุจะตีกรอบระยะเวลาอาจใช้เวลา สองถึงสาม สัปดาห์ต้องจบขณะที่ไทม์ไลน์ของบอร์ดชุดใหญ่จะต้องเคาะก่อนเสนอคณะรัฐมนตรีตนหวังว่าภายในสองเดือนข้างหน้าจะต้องเรียบร้อยซึ่งเป็นการประมาณการไม่ใช่การหารือ